แล้วเด็กหญิงจัสมิน ขับรถเองแม่บอกว่าให้ฝึก ด้านนี้เวลาขับต้องขับชิดขวานะคะ <laughs> อยากไปสนามเด็กเล่นแม่ก็เลยบอกว่าขับให้ถูกฝั่งก่อน โอ้น้องจูก็ไปด้วย ดูพี่ไปเอง เวลาปั่นให้ชิดขวา <laughs> น้อยๆกัน อยากยกขายกแข้ง เก่งมาก ไปเลย ขับไปตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวกลับมา ไปถึงบ้านสีแดงแล้วก็เลี้ยวกลับมา อ๋อ เลี้ยวเร็วแท้ โอ้เก่งมาก ต้องขับชิดขวานะคะ เวลาขับให้ขับด้าน ห้ากะด้านขวาค่ะ
อัมเบอร์เกอร์
ย่อ ไปแล้ววันนี้แดดดีมาก จูลีนเลี้ยวค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วมีการยกขาขึ้นมาได้จูลีน โอ้เก่ง ดูสิ ยกขาขึ้นได้ด้วย <laughs> ดุกติ๊กจูลิน โอ้เก่ง
รอบเสร็จแล้วแม่
โอเคค่ะ
เมื่อกี้พี่ไปตรงนี้รอบแรกแล้วก็ตรงนี้
โอเค จะเอาอีกรอบไหมหรือจะกลับบ้านคะ
กลับบ้าน
โอเค ปั่นมาเลยค่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ อาปั่นค่ะ กลับบ้าน
ขอพี่ปั่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ปั่นตรงนี้อ่ะ
จ้ะ ไปถึงถนน ไปถึงรถตรงนั้นต้องเบรกก่อนนะ รอแม่ข้ามถนนห้ามไปก่อน
ไม่พูดแม่ไม่ขาแม่ขาไม่พูด พี่ทำคนเดียวได้
<laughs> จูลีนรอก่อนค่ะ Stop, stop, titta på väg. จูลิน stop ดูรถก่อนว่ามีรถไหม ไม่มีรถข้ามมาเลย โอ้โห ขับเองเลยเหรอ ป๊าด คือเก่งแท้วะ ปั่น <laughs> โอเค โอเค ติ๊ก จัสมิน